สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะในวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาดูเรื่องของพันธะเคมีค่ะเราจะมาดู เกริ่นนำนะคะเกี่ยวกับพันธะเคมีเนาะพันธะเคมีก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมหรือไอออนของสาร นะคะคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมหรือไอออนของสารนั่นเองคราวนี้ สักครู่นะคะ คราวนี้พันธะเคมีเนี่ย แบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิด แบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆอันที่1คือ ภายใน แรงยึดเหนี่ยว ภายใน โมเลกุล นะคะกับอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ แรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุลนะคะ สมมุติว่า มีโมเลกุลของเราอยู่นะคะ เป็นโมเลกุลระหว่างอะตอม A กับอะตอม B นะคะ โมเลกุลระหว่างอะตอม A กับอะตอม B ภายในโมเลกุลตรงนี้ ภายในโมเลกุลตรงนี้ก็คือแรงยึดเหนี่ยวภายใน โมเลกุลส่วนระหว่างโมเลกุล A กับโมเลกุล B ตรงนี้ก็เป็น ระหว่างโมเลกุลนั่นเองนะคะภายในโมเลกุลก็มีชนิดย่อยๆนะคะที่เป็นชนิดหลักๆอยู่ทั้งหมด3ชนิดด้วยกันนะคะ1ก็คือพันธะ โคเวเลนต์นะคะ2ก็คือพันธะ ไอออนิก และ3นะคะก็คือ พันธะโลหะ นะคะ พันธะโคเวเลนต์นะคะ พันธะโคเวเลนต์ส่วนใหญ่จะเกิดกับธาตุอะโลหะ เจอกับอะโลหะ นะคะส่วนไอออนิกก็คือไอออนเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างไอออนบวก กับ ไอออนลบนะคะไอออนบวกกับไอออนลบ ไอออนบวกส่วนใหญ่ก็จะมาจากโลหะไอออนลบมาจากอะโลหะดังนั้น พันธะไอออนิกส่วนใหญ่ก็เกิดจาก โลหะกับอะโลหะนั่นเองนะคะสุดท้ายพันธะโลหะก็จะอยู่ในพวกโลหะ นะคะ ส่วนแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่จาก พันธะโคเวเลนต์ตรงนี้ซึ่งมีทั้งหมด3ประเภทใหญ่ๆนะคะก็มีแรง แผ่กระจายลอนดอน นะคะแรงแผ่กระจายลอนดอน 2แรงดึงดูดระหว่างขั้ว และ 3นะคะพันธะไฮโดรเจน นี่ก็คือ คำว่าพันธะเคมีนะคะคราวนี้ นอกจากคำว่าพันธะเคมีที่ต้องรู้จักแล้วนะคะ นอกจากพันธะเคมีต้องรู้จักแล้วนะคะ เราจะต้องมารู้จักเกี่ยวกับสัญลักษณ์ลิวอิสค่ะ เราต้องรู้จัก สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิส สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิส สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนะคะภายในของมันนะคะก็จะประกอบด้วย สัญลักษณ์ธาตุ และ จำนวน เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนอันนี้เราจะแสดงด้วยจุดนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนตรงนี้จะเท่ากับหมู่ของธาตุใช่ไหมคะ จะเท่ากับหมู่ของธาตุดังนั้นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นธาตุ คาร์บอน คาร์บอนอยู่หมู่ 4 ดังนั้นสัญลักษณ์แบบลิวอิสของคาร์บอนจะต้องประกอบด้วยสัญลักษณ์ธาตุก็คือ คาร์บอนอยู่หมู่ 4 แสดงว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 4 ตัวก็ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ถ้าเป็น ธาตุคลอรีนนะคะ คลอรีนอยู่หมู่ 7 ใช่ไหมคะ คลอรีนอยู่หมู่ 7 ประกอบด้วยคลอรีนแล้วก็มี จุด 7.1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไอออนล่ะคะ ถ้าเป็นไอออนอย่างเช่น เราดู ธาตุโซเดียมโดยปกติก่อนนะคะ โซเดียมปกติอยู่หมู่ 1 ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ลิวอิสก็จะเป็นโซเดียม 1 จุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันเป็นโซเดียมบวก จากเดิมมันอยู่หมู่ 1 มีตัวเดียวใช่ไหมคะ เมื่อโซเดียมบวกเท่ากับว่า โซเดียมแป๊บนึงนะคะ โซเดียม 11 เนาะ มันจะจัดเรียงตอนได้เป็น 2 8 1 แต่เมื่อเป็นบวก เมื่อเป็น 1 บวก ตรงนี้จะไม่มีเหลือเป็นแค่ 2 8 เวลาเขียนแสดง สัญลักษณ์ธาตุบวกกับจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอน ดังนั้นก็เลยเขียนได้เป็นอะไรคะ ก็เป็นโซเดียม เวเลนซ์ตอนนี้เป็น 8 นะคะ แล้วก็มีประจุ 1 บวกแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ หรือถ้าเป็นไอออนลบนะคะ ถ้าเป็นไอออนลบอย่างเช่น คลอรีนคลอรีนละกันนะคะ อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เลื่อนนี้ลงมานิดนึง คลอรีนเนี่ยจะเรียงตอนคลอรีน 17 เนาะ จะเรียงตอนได้เป็น 2 8 7 แต่เมื่อเป็นคลอรีนลบ มันจะจัดเรียงตอนได้เป็น 2 8 8 ดังนั้น สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสก็จะเป็นคลอรีน ที่มี 8 อิเล็กตรอนแล้วก็เป็นประจุ 1 ลบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของกฎของออกเตตค่ะ กฎ ออกเตตนะคะ Octet rule นะคะ สารที่มันมาเกิดพันธะกันเนี่ยนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามกฎออกเตตนะคะ กฎออกเตตคือ สารแต่ละตัวเนี่ยต้องการให้ตัวมันเนี่ยเป็นไปตามกฎออกเตตก็คือ กฎออกเตตก็คือการที่ธาตุนะคะ มี จำนวน เวเลนซ์ อิเล็กตรอน คล้ายกับ ธาตุหมู่ 8 นะคะ การที่มันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนคล้ายกับธาตุหมู่ 8 ก็คือแสดงว่ามันเป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเองนะคะ ซึ่งการที่มันเกิดพันธะเคมีเนี่ย ก็คือมันมีแนวโน้มที่จะทำตัวเองนะคะ ให้เป็นไปตามกฎออกเตตตรงนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำให้มันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น 8 เนาะ ส่วนใหญ่ นะคะ ก็จะทำให้ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 8 ยกเว้น ไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนเนี่ย หมู่ 8 ของไฮโดรเจนคือ คือฮีเลียมนะคะ ซึ่งมี 2 อิเล็กตรอน ดังนั้นไฮโดรเจนเนี่ยต้องการให้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 2 ก็สบายใจแล้วนะคะ อันนี้คือต้องการ นะคะ ต้องการให้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 2 ก็คือโอเคแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าอะไรก็ตามที่มันมีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น 8 ก็คือแสดงว่ามันเป็นไปตามกฎออกเตตแล้วนะคะ แต่ถ้ามันยัง ไม่เป็น 8 นะคะ ถ้ามันยังไม่เป็น 8 ก็คือยังไม่เป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเองนะคะ อย่างเช่นจากอันนี้เนาะ อย่างเช่นคาร์บอนตัวนี้นะคะ คาร์บอนตัวนี้ยังไม่เป็นไปตามกฎออกเตต เนาะ คลอรีนตัวนี้ไม่เป็น ออกเตตนะคะ แต่คลอรีนตัวนี้ทำไมคะ เมื่อรับประจุมาแล้ว มีการจัดอิเล็กตรอนเป็น 8 ตรงนี้ เป็นไปตามกฎออกเตตแล้ว โซเดียมอันนี้ก็ไม่เป็นออกเตต แต่ทำไมคะ แต่โซเดียมไอออนตัวนี้เป็นไปตามกฎออกเตตแล้ว เพราะมีอิเล็กตรอนเป็น มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเหมือนธาตุหมู่ 8 มี 8 ตัวแบบนี้ ก็คือเป็นไปตามกฎออกเตตแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะสำหรับ intro เกี่ยวกับพันธะเคมีนะคะ ในวิดีโอหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะเรียนพันธะอะไรก่อนนะคะ ระหว่างโคเวเลนต์หรือไอออนิกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ